จัดงานศพรวมเก็บ100 วันทั้งหมด30 ล้านเขาจัดให้แม่เขา พูดง่ายๆก็คือว่าการละสังขารกลับไปสู่ธรรมชาตินะครับ คุณหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์เนี่ยสักประมาณ 10-20 บาทก็ได้ไม่เป็นไรทุกอย่างคุณไม่เสียอะไรเลยจะเป็นผงหมดเลยเก็บกระดูกไม่ได้เก็บอัฐิไม่ได้มันก็ไม่สมควรครับก็เหมือนว่าเสียค่าตงเขาเรียกว่าเสียค่าตง
ความตายเป็นกฎธรรมชาติที่ชีวิตของเราจะดับสูญไปเมื่อวันใดวันหนึ่งในอนาคต แต่ส่วนที่ว่าตายแล้วไปไหน ชาติหน้าจะได้เกิดใหม่ไหม จะตกนรก หรือว่าจะขึ้นสวรรค์ นั่นก็คงเป็นสิ่งที่ยากเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาธรรมดาอย่างเราจะหาคำตอบที่แท้จริงได้ หากเราตายไปแล้วจริงๆ ชีวิตหลังความตายยังมีอะไรให้ต้องจ่ายอีกบ้าง วันนี้ Nobody จะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเรื่องราวมูลค่าของความตายกันค่ะ
นายนพสินมะขามป้อมครับเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานฌาปนสถานวัดทองพระรามหลวง อย่างสมัยก่อนรุ่นพ่อผมเนี่ยสมัยก่อนนะถ้างานไหนไม่มีคือช่วยงานไหนเขามีเขาก็อาจจะซื้อผ้าขาวม้าให้ซื้อสโลงให้ซื้อบุหรี่ให้แค่นั้นเองครับแล้วพอมาขยับมาตอนนี้ทางต่างจังหวัดอย่างสมุทรสาครเนี่ยเขาจะคิดศพละ 2,000 บาทตั้งแต่วันเริ่มที่ศพเข้าจนเผาแล้วเก็บกระดูกเสร็จเนี่ย 2,000 บาททั้งหมดนะครับทั้งงานครับ เป็นเจ้าของเครื่องดื่มแบรนด์ในเมืองไทยเนี่ยเขาจัดให้แม่เขาจัดงานศพเก็บรวมเก็บ100 วันทั้งหมด30 ล้านจะแพงจะถูกไงอยู่ที่ตัวเจ้าภาพเลือกหีบเริ่มต้นที่ราคาตั้งแต่ 3,800 จนสูงสุดเนี่ยประมาณ 80,000 กว่าหรือเป็นแสนของดอกไม้ที่คุณเลือกเริ่มต้นที่ 2,000 สูงสุดก็เป็นล้านก็มีแล้วแต่เจ้าภาพจะเลือกของถวายพระเริ่มต้นที่200 บาทสูงสุดของวัด 1,100 แต่ถ้าหากเจ้าภาพไม่พอใจจะไปซื้อข้างนอกมาถวายเองได้ไหมได้ทวัดไม่บังคับ คือราคาที่อยู่ในโบรชัวร์เนี่ยของแต่ละวัดจะไม่เหมือนกันค่าแรงของเจ้าหน้าที่ซึ่งขึ้นศาลาเนี่ยกับผู้ช่วยเนี่ยของแต่ละวัดก็ไม่เหมือนกัน ถ้ามุมมองของพนักงานเนี่ยส่วนมากนะผมว่าเขามีใจไว้ในเรื่องการทำบุญมากกว่า ในการที่จะตอบแทนเป็นสินน้ำใจเขาอะแทบทุกวัดน่าจะใช้คำนี้มากกว่าว่าแล้วแต่สินน้ำใจซึ่งเรียกร้องไม่ได้เจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหมือนกัน บางคนพูดเพื่อต้องการรายได้ โดยที่ไม่ได้สนใจเจ้าภาพว่าเขาฐานะแบบไหนเขาพร้อมจ่ายหรือเปล่าเขามีทุนทรัพย์ที่ว่ามีงบประมาณอยู่หรือเปล่าบางคนทำด้วยความรู้สึกที่ว่าอยากทำบุญการจัดงานศพเนี่ยมันก็เป็นงานบริการอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องมีจิตใต้สำนึกอยู่อย่างหนึ่งว่าเราเลือกเจ้าภาพเลือกแขกไม่ได้
นี่ครับ ท่านอยู่ตรงนี้ครับ ต้องไว้ท้ายรถนี่นะ
ยากจนมาก แม้แต่จะทำศพ
กรณีที่
ยังไม่มีก็ไปฝากศพไว้ที่โรงพยาบาล
ไม่มีเงิน หรือว่าขอความอนุเคราะห์ทวัดก็มีให้คืออันนี้จะมีเจ้าภาพเนี่ยคอยเตรียมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดงานให้กับคนที่ว่ามีรายได้น้อยคุณหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์เนี่ยสักประมาณ 10-20 บาทก็ได้ไม่เป็นไรทุกอย่างคุณไม่เสียอะไรเลย
สำหรับสิทธิของประกันสังคมในกรณีที่เสียชีวิตนะคะ คนที่ส่งประกันในกลุ่มของม33 และก็ม39 เนี่ย ก็จะได้รับค่าทำศพจำนวน 50,000 บาท พร้อมกับเงินสมทบจากนายจ้าง โดยจะได้รับเงินชดเชยก็ต่อเมื่อจ่ายประกันสังคมมาแล้วอย่างน้อย 1 เดือน และอยู่ภายใน 6 เดือนก่อนเสียชีวิต หากคุณจ่ายประกันสังคมมาเป็นระยะเวลา 36 เดือนถึง 119 เดือน ก็จะได้รับเงินชดเชยเนี่ย 50% ของค่าจ้าง 4 เดือนขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายประกันสังคมมาแล้ว 120 เดือนขึ้นไป คุณก็จะได้รับเงินชดเชย 50% ของค่าจ้าง 12 เดือน โดยจะได้รับเงินค่าทำศพภายใน 30 วันหากเอกสารครบถ้วน ส่วนเงินชดเชยของผู้เสียชีวิตและเงินบำเหน็จชราภาพเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้รับผลประโยชน์และความพร้อมของเอกสารที่ยื่นต่อสำนักงานประกันสังคม
พ่อผมก็เป็นสัปเหร่อเผาศพอยู่สมุทรสาครบ้านแพ้วสมัยก่อนก็จะใช้ฟืนเผาฮะก็ช่วยพ่อขนฟืนในเผาศพฮะแล้วก็ดูพ่อเขามัตตาสังฉีดยาแล้วก็เผาจบจากมัธยม6ก็ขึ้นมาอยู่กับน้าชายเลย เริ่มจากผมเสิร์ฟน้ำก่อนแล้วเจ้าหน้าที่คนเก่าเขาก็ชวนผมไปครอบครูว่านี่มันต้องครอบครูก่อนว่าครอบครูเสร็จเขาก็กลับมาสอนผมการฉีดยาศพการมัดตาสังการลงหีบบทอะไรบ้างที่จะท่องในการมัดตาสังกับศพ ไม่ใหม่ก็กลัวนะฮะพออยู่ๆไปเรารู้สึกว่าทำแล้วได้บุญมากกว่าบางทีศพบางศพยังไม่ได้ลงหีบตั้งไว้บนเตียงเอาผ้าคลุมไว้เงี้ยเราก็ต้องเดินมาเช็คดูว่าความเย็นแอร์พอหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าภาพยังไม่พร้อมเขารอญาติพี่น้องบางคนติดอยู่ต่างจังหวัดบางคนติดอยู่เมืองนอกก็เลยว่าเก็บไว้วัดหมดแล้วครับ 1. ความสะดวกสบาย 2. อุปกรณ์ถ้วยโถโอชามโต๊ะอะไรก็แล้วแต่บางทีบางบ้านไม่สะดวกบ้านเล็กแคบแขกเหลือเยอะเขาว่าไปวัดดีกว่ามีให้ยืมง่ายกว่า ความตายคือการละสังขารของแต่ละคนเป็นเรื่องของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานอะไรก็คือต้องละสังขารของตัวเองไม่มีใครจีรังยั่งยืนพูดง่ายๆก็คือว่าการละสังขารกลับไปสู่ธรรมชาตินะครับ เดือนหนึ่งนะมันจะตกประมาณ60ต่ำๆนะฮะถ้าหากว่าคิดเป็นปีก็ประมาณ 300-400 ศพแล้วเข้าพรรษากับออกพรรษาเนี่ยศพจะน้อยอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนอกนั้นก็ปกติตกวันละประมาณสูงสุดพีคสุดวันหนึ่ง13 ศพครับคือมันจะไม่มีเงินเดือนครับเขาคิดเป็นค่าศพ เผาครั้งเดียวแล้วเผาจริงเนี่ยอย่างต่างจังหวัดอ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าในกรุงเทพเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันไม่สุภาพก็คือคนต้องไปวางดอกไม้จันทร์เนี่ยถูกเปิดฝามาอาจจะมีกลิ่นถ้ามีกลิ่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทำให้แขกที่มาร่วมงานอ่ะเขาไม่โอเคครับเขาก็เลยเผาหลอกซะก่อนแล้วตอนเผาจริงก็ส่วนมากจะเป็นลูกหลานขึ้นไปหรือเพื่อนฝูงญาติสนิทมากกว่า ถ้าเรื่องการเผาสมัยก่อนเนี่ยใช้เตาฟืนพอเริ่มพัฒนาขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวนี้มีเตาไฟฟ้าเตาแก๊สแต่การใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะน้อยที่มากที่จะใช้เพราะว่าถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยไม่ถึง2นาทีหรือ3นาทีเนี่ยทุกอย่างจะเป็นผงหมดเลยเก็บกระดูกไม่ได้เก็บอัฐิไม่ได้แต่ถ้าการเผาเตาน้ำมันอย่างเนี้ยอันนี้สามารถเก็บกระดูกได้ อย่างการช่วยงานพวงหรีดเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนพัฒนามาเป็นพวงดอกไม้สดแล้วก็เปลี่ยนเป็นของที่ใช้ได้พัดลมเครื่องฟอกอากาศถังน้ำพวกช้อนส้อมเขาจะมาประดิษฐ์เป็นรูปนกรูปดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเสร็จแล้วปุ๊บสามารถแกะไปใช้งานได้
ทุกคนรู้ไหมคะว่าสำหรับคนที่บริจาคเลือดมากับสภากาชาด100 ครั้งขึ้นไป สามารถใช้สิทธิ์ขอพระราชทานเพลิงศพได้เป็นกรณีพิเศษอีกด้วย
ตัวนี้หาน้อยมากคือ สวดคฤหัสถ์หลังจากพระสงฆ์สวด4รูปเสร็จปุ๊บเขาจะมีสวดคฤหัสถ์จะเป็นผู้ชาย4คนถือตาลปัตรเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันสวดเป็นเพื่อนศพเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่กลับบ้านญาติพี่น้องเขาจะนอนเป็นเพื่อนศพอันนี้บ้านผมนะเล่นค่าเวลากันเจ้ามือได้เยอะขนาดไหนเขาจะเอาเงินไปช่วยงานศพก็เหมือนว่าเสียค่าตงเขาเรียกว่าเสียค่าตงแต่ทางเจ้าภาพไม่ได้เรียกเก็บนะเขาให้เองพวกที่เล่นน่ะก็คือญาติพี่น้องเขานั่นแหละเพื่อนฝูงเขาแต่จริงๆถามว่าถูกต้องไหมมันก็ไม่สมควรครับ
แม้ว่าตัวจะหมดลมหายใจตายจากไปแล้ว แน่นอนว่าทรัพย์สินเงินทองหรือมรดกครอบครัวที่มี เราคงเอาตามไปด้วยไม่ได้ แต่เงินก็ยังคงจำเป็นสำหรับค่าใช้จ่ายหลังความตายอยู่ดี ตั้งแต่ค่าทำศพ ค่าดอกไม้ ค่าสถานที่ รวมไปถึงพิธีกรรมทางศาสนาของแต่ละคน ซึ่งเม็ดเงินที่ต้องจ่ายจะมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเจ้าภาพนั่นเอง